สวัสดีค่ะ คินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นพระทองคำอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือครุฑอาจารย์วราเนื้อทองคำลงยานะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่ารุ่นที่ระลึกผ้ากฐินพระราชทานปี 2565 นั่นเองนะคะ วัดโพทองนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะจะมีสร้างทั้งหมด 3 เนื้อนะคะ เนื้อทองคำลงยา เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อกระไหลทองนะคะ ซึ่งวันนี้เรามารีวิวเป็นเนื้อทองคำลงยานะคะ สร้างทั้งหมด 199 องค์นะคะ ซึ่งองค์นี้เนี่ยหมายเลข 33 เลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ครบเซตเลย full set เลยนะคะ ก็ เลขสวยด้วยนะคะ 33 บวกกันได้ 6 นะคะ เป็นเลขที่คินฐิติชอบนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เป็นเนื้อทองคำนะคะ ลงยานะคะ องค์พระเนี่ยน้ำหนักประมาณ 19 กรัมกว่านะคะ ชื้บมาพร้อมซองเดิมๆ นะคะ แล้วก็ detail ลงยาต่างๆนะคะ ลงยาสีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีแดงนะคะ สวยงามนะคะ ชึบ ด้านหน้านะคะ ต่างๆ สีของทองนะคะ สีของทอง จะเหลืองอร่ามเลยนะคะ ครุฑของวัดโพทองนะคะ ครุฑเนื้อทองคำนะคะ สีเขาจะเหลืองอร่ามเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่เลยนะคะ จะมีเขียนว่าผ้ากฐินพระราชทานนะคะ พุทธศักราช 2565 นะคะ วัดโพทองบางมดกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมีตอกหมายเลขประจำองค์นะคะ ซึ่งองค์นี้อย่างที่บอกนะคะ หมายเลข 33 นะคะ เลขสวยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ผิวเหรียญต่างๆ ผิวต่างๆนะคะ ก็จะเป็นยับยับยับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็น เงาขัดเงาแบบนี้นะคะ ชืบจะ feel คล้ายๆกับด้านหลังของเหรียญเจ้าพ่อเสือเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ สวยงามนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะคะ ท่านไหนชอบสะสมครุฑทองคำอยู่แล้วนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ปี 65 นะคะแล้วเป็นเนื้อทองคำลงยาด้วยเลขสวยด้วยนะคะ มาพร้อมกล่อง เดิมๆกล่องเดิมๆเลยนะคะ กล่องครบนะคะ ก็หรือท่านไหนนะคะมีนะคะ อยากแบ่งปันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพระทองคำรุ่นต่างๆนะคะ รุ่นไหนคินก็รับเช่านะคะ เพื่อนท่านไหนมีนะคะ ส่งรูปภาพมาทาง LINE SITK 666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยนะคะ นอกจากพระทองคำนะคะคินก็รับตลับทองกรอบทองนะคะ ทองเก่าพระเครื่องต่างๆ ก็รับเช่าเช่นกันนะคะ พระบูชาก็ยินดีรับเช่านะคะ ท่านไหนมีส่งรูปมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวประเมินราคาให้คร่าวๆได้นะคะ ก็ ชื่อร้านนะคะ ร้านของคินนะคะ อยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงวาน ร้านอยู่ติดร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะเผื่อร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากแวะมาแบ่งปัน ตลับทองกรอบทองพระทองคำนะคะ หรือพระเครื่องนะคะ หรือจะแวะมาลองตลับนะคะ ก็ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะ ก็แวะมาชมตลับพระทองคำได้นะคะ ที่ร้านเนี่ยมีวางให้ชมหลายรุ่นเลยนะคะ แวะมาพูดคุยกันนะคะ มาทำความรู้จักกันได้นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลืมบอกไปนะคะ เดี๋ยวรีวิวกล่องด้วย อันนี้จะเป็นกล่องด้านนอกนะคะชื่อแล้วนี่ก็จะเป็นกล่องด้านในนะคะ สีแดงอย่างนี้นะคะ ก็กล่องเรียบๆแบบนี้ แล้วก็เขียนด้านในแบบที่ระลึกผ้ากฐินพระราชทานแบบนี้นะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ